คำถามครับที่เข้ามาวันนี้อาทิตย์ที่แล้วเยอะเหลือเกิน ว่าไงนะคุณวิทย์
คือจะเป็นคำถามประมาณว่า
อืม
เวลาผู้ชายหายไปเนี่ยทำไมถึงแบบว่าชอบหายไปเงียบๆอืม
ครับ แล้วก็หายไปเลย จีบจีบอยู่แล้วหายไปเลย
แม้กระทั่งคบกันอยู่แล้วอะอยู่ดีๆจะเลิกลากันไปก็เงียบหาย
ก็หายไปเลยนะครับ โอเค มีอยู่สี่อย่างครับ ลองจำไว้อยู่ อยู่ๆผู้ชายจีบจีบอยู่แล้วก็หายฟัวไปนะฮะ มีอยู่สี่อย่างหนึ่งเมียจับได้ คบคบอยู่คุยอยู่อ่าฮะยี่สิบวันสามสิบวันเดือนสองเดือนนะพกพอไม่เมียเผลอนะครับ พอเมียเริ่มจับได้ปุ๊บเพ่มฟิวหายไปผู้หญิงงงเอ้ยยังดีๆกันอยู่เลยมันอยู่ดีมันหายไปวะอาจจะตกข้อนี้ อย่างที่สองครับ คุยคุยกับคุณคุยไปคุยมา ระหว่างทางอาจจะไปเจอสาวใหม่อีกหนึ่งคนที่โผล่เข้ามาแล้วรู้สึกว่าเออมันน่าจะเหมือนเข้ากันได้มากกว่าลองไปศึกษาทางนู้นซินะครับ แล้วก็เพ่นไปชึบลองไปดูนะครับ ช่วงใหม่ช่วงโปรติดอกติดใจนะครับ ข้อที่สามปัญหาชีวิต ไอ้พวกปัญหาชีวิตอย่างเช่น เจ้าหนี้ไล่มาทวงนะครับ จะมายึดรถยึดลาแม่เมื่ออะไรโผล่มาเต็มไปหมดเลยนะครับปัญหาชีวิตรุมเร้าเหลือเกินจะมีอารมณ์ไหมมันก็ไม่มีอารมณ์ไปนั่งคุยกับความรักหรืออะไรแบบนี้นะครับ เพราะว่าตัวเองเอาไม่รอดนะครับ แต่คุณไปเจอคนมีปัญหาชีวิตเยอะๆบางทีก็ไม่ต้องไปปวดหัวว่าโอ้โหจะไปแก้ปัญหาให้เขาบางทีคนเพิ่งเจอนะฮะบางคนนะคบกันมาหกสิบวันนะครับปรึกษามาทาง ไลน์ แอด clubgig coaching ส่วนตัว ทำไงดีคะโค้ชจีบกันมาหกสิบวันหนี้สินเต็มตัวเป็นโรคซึมเศร้าอ่าแล้วก็ทะเลาะกับพี่ชายจะจะตัดแม่ตัดลูกตอนนี้บ้านช่องไม่มีอยู่ผมบอกนี่คุณทำอะไรอยู่เนี่ยจะเปิดมูลนิธิเหรอนะฮะเพิ่งคบกันมาไม่กี่สิบวันแล้วไม่เจอกันตลอดด้วยนะเจออาทิตย์ละครั้งนะฮะจะไปช่วยแก้ปัญหาเขาบางทีเพ่นก็ได้นะนะฮะไอ้พวกปัญหาชีวิตเยอะๆนะครับแล้วก็ข้อสี่คือคิดว่าคุณไม่ใช่คือคบไปคบมาสักพักหนึ่งแล้วมันรู้สึกมันไม่ใช่อ่ะนะฮะมันไม่ใช่มันก็แบบว่ามันก็ค่อยเฟดเอาหรือบางคนมันไม่เฟดเอาบางคนมันหายหัวเลยนะครับ อันนี้มันก็เลยเป็นสี่ข้ออย่างที่บอกเมียจับได้เจอใครดีกว่าปัญหาชีวิตคิดว่าคุณไม่ใช่มันก็มีอยู่สี่ข้อนี้แล้วผู้หญิงจะถามอีกทำไมเขาไม่บล็อกสายล่ะคะทำไมไม่บล็อกเราไปเลยนะฮะ ผมบอกผู้ชายไม่ใช่เป็นประเภทแบบนั้นนะครับไม่ใช่เพศเหมือนคนแบบแบบว่าไม่ใช่ละจีบไม่ติดหรือว่าจีบไปแล้วคุยแล้วไม่ใช่ต้องบล็อกเลยไม่ใช่เพราะว่าอะไรไม่โกรธกันบล็อกสายบล็อกไลน์อะไรหมดนี่คือมันต้องคนโกรธกันไม่เผาผีบางทีมันคุยกันไม่รู้เรื่องมันก็แค่ค้างแล้วก็หายไปอย่างนั้นแล้วแหละนะครับนะครับดังนั้นหนึ่งไม่ได้โกรธกันเขาก็เลยไม่บล็อกอย่างที่สองคุณยังไม่ได้ทำอะไรเขาเดือดร้อนนะครับถ้าคุณลองส่งข้อความไปวันละร้อยข้อความโทรไปวันละสองร้อย missed call ดิบล็อกแน่นะครับแต่ถ้าอยู่เฉยๆยังไม่มีใครเดือดร้อนเขาก็ไม่บล็อกเพราะว่าเขาบางทีผู้ชายเขาไม่ได้ใส่ใจด้วยซ้ำ นะฮะ แล้วก็ไอ้เรื่องไม่บล็อกมีอีกเรื่องหนึ่งทิ้งท้ายไปหน่อยก็คือว่าเผื่อวันหลังกลับมากินพอรู้สึกว่าคุณไม่ค่อยใช่หรือว่าเจอคนอีกคนแล้วมันใช่ใช่กว่าลองไปดูทางนู้นก่อนแต่ถ้าบล็อกไปก็อดกินนี่นะเผื่อไปแล้วมันไม่เปิดไปแล้วมันมันทางมันตันหรือยิ่งไม่ใช่กว่าจะได้กลับมากินได้เขาก็เลยไม่บล็อกก็เลยค้างเอาไว้ไอ้คนที่คุยคุยกันอยู่เฉยๆแล้วอยู่ดีๆหายหัวไปเลยนะครับแต่คุณต้องดูก่อนนะนะไม่ใช่ว่าเขาทักคุณมาอยู่ฝ่ายเดียวเป็นเดือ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 นแล้วคุณไม่เคยทักเขากลับไปสักทีเดียวอันนี้เขาเรียกเขาถอดใจนะครับผู้หญิงบางคนบอกผู้ชายเนี่ยทักมาสองเดือนวันนี้หายไปแล้วแสดงว่าเขาไม่ได้รักเราจริงใช่ไหมครับผมบอกเขาจะไปรักคุณได้ยังไง คุณไม่เคยทักเขาไปก่อนสักทีเดียว นะครับเขาก็เลยคิดเลยว่าเขาเขาจีบมาสองเดือนเขาจีบไม่ติดเสียเวลาเขาเขาแผ่นดีกว่ามันต้องมีลูกล่อลูกชนมันต้องเป็นด้วยนะฮะเรื่องแบบนี้ใครไม่เป็นเอาคัมภีร์เสน่ห์ Flirting Bible ไปดูนะครับแล้วเดี๋ยวเขาจะบอกเลยวิธีทักวิธีหยอดที่ถูกต้องวิธีส่งรูปยังไงนะครับวิธีเอ่อห้าสิบหัวข้อการพูดคุยต้องใช้อะไรแบบนี้โอ้ทำให้คนหลงเสน่ห์คุณคุณต้องทำให้เขารักไม่ใช่ยืนอยู่เฉยๆแล้วเขามารักมันไม่มีมันมีแต่หลงรูปแต่ถ้าทำทุกวิธีแล้วยังหายหัวไปเลยก็อย่างที่ผมบอกนะครับก็ถ้าดูแล้วมันไม่ใช่นะครับแล้วคุณยังรู้สึกมันเป็นหนามคาใจนะครับต้องมานั่งดูตอนเช้าต้องมานั่งส่องโทรศัพท์ว่ามันจะคุยมาเปล่าหรือเปล่าวะอะไรแบบนี้คุณบล็อกเข้าไปแทนแล้วกัน มันจะได้จบๆไปแต่ถ้าคุณก็ไม่คิดอะไรเหมือนกันก็ช่างมันสักวันหนึ่งอาจจะเป็นเพื่อนกันได้ก็ค้างไว้อย่างนั้นแหละนะครับก็เหมือนอย่างที่ผมบอกบางทีเราก็มีไลน์เพื่อนไลน์ฝูงเราที่ไม่ได้คุยแล้วเป็นปีๆเราก็ไม่ได้บล็อกนะครับเผื่อวันใดวันหนึ่งผลประโยชน์ลงตัวในบางเรื่องมันก็ยังคุยกันได้ถนนชีวิตนะครับมีมิตรสักคนหนึ่งก็ยังดีกว่ามีศัตรูเท่านั้นเองอย่าไปคิดเยอะนะครับเรื่องบล็อกไม่บล็อกเจอคนไม่ใช่ก็เดินต่อกับชีวิตเราเท่านั้นเองครับ